สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับเราพูดคุยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลอาเซียนหลากหลายเรื่องราวนะครับเราไปไล่เรียงครับจากไทยลีกกันก่อนนะครับมีการสรุปกันออกมาแล้วโดยเพจไทยลีกครับได้เผยถึงผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับไล่มาตั้งแต่ตำแหน่งของผู้รักษาประตูเป็นกำพลนะครับจากราชบุรีหลังจากไปพลาดท่าใน ACL2 นะครับเพราะว่าเจอต่างชาติทั้งชุดของเหงียนกลับมาเล่นในไทยลีกได้อย่างไม่เก้อเขินครับราชบุรีน่าชื่นชมมากนะราชบุรีเนี่ยเขาครองไป2ตำแหน่งนะผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์แล้วก็โค้ชยอดเยี่ยมก็คือโค้ชโย่งฟ้าลิขิตนี่แหละโดนวิจารณ์เยอะนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะเมื่อกลับมาไทยนะแกเจอโควต้าธรรมดา5+2ต่างชาติไม่เกิน7คนแกสู้ได้สบายนะบุกอัดเมืองทองคารังคาบ้าน 3-1 เลยทีเดียวนะพาราชบุรีคว้าอันดับ2ของตารางคะแนนฟอร์มแรงจัดแรงจริงในปีนี้ถือว่ามาเพื่อท้าชิงแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยนะฮะฉะนั้น2ตำแหน่งนี้ยกให้ราชันมังกรไปเชียงรายเนี่ยได้ของแนวหลังนะฮะวิกเตอร์แล้วก็พีทีประจวบไอทอนนะครับแล้วก็อัตนาวีนะฮะของท่าเรือนักเตะอาเซียนก็ได้แล้วโอ้นี่ไงของราชันมังกรอีกหนึ่งคนนี่เอ็นจีว่านะครับทั้งรุกทั้งรับเด่นนะแล้วก็ตรงกลางมีพีรดลฉ่ำรัศมีธีรทรบุญมาทันนะฮะแล้วก็อาเซียนอีกคนครับเซนปาจินามาในขณะที่ด้านบนนะครับของเชียงรายก็เป็นคลอสอิลลี่นะที่ยิงฟรีคิกนั่นแหละแล้วก็ใจเด็ดแล้วก็อนันต์ยอดสังวานนะฮะก็ถือว่าโดดเด่นทุกตำแหน่งนะพี่อุ้มก็กลับมาติดทีมยอดเยี่ยมอีกครั้งนะตัวอาเซียนก็ติดทับกันมาเพียบนะพี่อุ้มนี่เรียกว่าเมื่อวานเด่นจัดนะครับและผมชอบมากแกโชว์ท่าโชว์ทางนะพี่อุ้มนะเพราะว่าแกโดนแฟนบอลของแบงคอกครับตะโกนใส่ฮะว่าเฮียอุ้มเฮียอุ้มนะเฮียที่ใส่ไม้โทเข้าไปอีกนะฮะ อยากด่าใครด่าไปใครอยากเฉยเฉยไปฮะพี่อุ้มไม่เฉยด้วยฮะแกตอบกลับอย่างแสบสันครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่เรียกว่าสัตว์สลักไหประโคนก็โดนเหมือนกันครับเฮียพีเฮียพีนะฮะ เคยอยู่กับ BU นะฮะแล้วก็ย้ายออกนะโดนทีมเก่าสรรเสริญให้แต่พอมาเฮียอุ้มพี่แกโชว์เลยฮะนี่สูเบิงอาร์มไทยลีกที่ล่ะอยากได้อยู่บ่อยู่แขนอายนี่แล้วก็ชูมือขึ้นค่ะนี่10 สมัยขอเป็นแชมป์10 สมัยได้ <laughs> โอ้ต่อกลับด้วยสิ่งนี้ซึ่งแฟนบอลที่ด่าก็ด่าแกนะว่าโอ้เป็นระดับทีมชาติไม่มีการเคารพแฟนบอลเลยนะฮะแล้วต้องถามกับแฟนบอลเคารพแกหรือเปล่าสมกับแกเป็นตำนานหรือเปล่าล่ะตำนานทีมชาติไทยตำนานเจลีกพี่แกไม่หาด้วยฮะรอบนี้พูดให้ผมทำกลับเหมือนกันอ่ะ ใครอยากเฉยเฉยไปสำหรับพี่อุ้มไม่ใช่ฮะแต่ว่าล่าสุดนะรายงานนะต่อให้ธีราทรจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ก็ตามแล้วก็ลง เต็มเกมนะฮะร่างกายดีลงเต็มเกมนะพี่มุ้ยกับพี่อุ้มลงนะเขาก็โพสต์ด้วยพี่ไม่ออกผมก็ไม่ออกเหมือนกันครับสู้กันเต็ม90นาทีนะพวกเขายังมีความหวังในการกลับมาติดทีมชาติครับแต่ว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ครับเมื่อหลายสำนักรายงานเป็นเสียงตรงกันครับว่า list รายชื่อนั้นไม่มีรายชื่อของพวกเขาตั้งแต่แรกเรียกว่าช็อกสุดๆไปเลยแต่ก็มีการยืนยันครับถ้าเกิดว่าแม้ไม่มีรายชื่อเนี่ยแต่ถ้าอิชิอิสามารถเรียกตัวได้หากต้องการใช้งานพวกเขานะฮะเพราะว่า list รายชื่อสมาคมส่งไปถามแล้วไม่มีการถามถึงธีราทรและก็ธีรศิลป์ซึ่งแฟนๆก็บอกโอ้โหนี่คือทางสำหรับมาซาทาดะอิชิอิแล้วก็จตุรเทพเหล่านี้เห็นได้ชัดแล้วว่าฟิตนะฮะจะบอกไม่ฟิตไม่ได้แต่ list ไม่มาเองพอไงสีซอกฉะนั้นลุ้นกันไทยเจอไต้หวันนะฮะ2นัดต้องชนะรวดถ้ามีนี่เราจะมั่นใจมากกว่าแต่ไม่มีนะเราต้องลุ้นเอาหน้างานว่าอิชิจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนโอ้ไม่สกอตในเอเชียก็รอโอกาสในการลงเล่นอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นแกนหลักให้กับทีมในการต่อสู้นะก็เน้นต่างชาติเป็นหลักเอาเนี้ยธีราทรเรียกความมั่นใจกลับมาเต็มๆครับเมื่อกลับมาไทยลีกก็ใช้โควต้าปกติฮะ5+2นะฮะต่างชาติลงไป7แล้วก็ไทยแท้ๆนะลงไป4ก็คัดสรรแต่ตัวเป้งๆนะไทยลีกฤดูกาลนี้ใครฟอร์มไม่เจ๋งพอก็ลงยากนะครับอาเซียนก็ลงกันเยอะนะฮะคึกคักคึกคืนนะอาร์นาวีก็ลงปาตามาก็ลงแล้วก็ตัวลูกเซี่ยวก็ลงเต็มอัตราอินโดก็ชอบอกชอบใจเมื่อคืนนี้แต่ว่าที่เศร้าใจนะครับก็คือแฟนบอลลาวฮะแฟนบอลลาวนี่น่าจะเสียใจที่สุดเพราะว่า BG ปทุมนะฮะลงสนามเจอกับเชียงรายฮะใส่ชื่อได้เยอะแยะครับสำรองก็ลงได้ตั้ง12ชื่อนะทุกคนมีรายชื่อหมดดาวรุ่งธีรพัฒน์ปือทอง18ปีนะดาวรุ่งชานนท์ธรรมมา21ปีจอแดนเอ็มมาวิเวก คนนี้ก็ไม่รู้ว่า BG ไปชอบอะไรแกฮะไม่ยืนหน้าก็ยืนหลังไม่ยืนหลังก็ยืนหน้าอยู่นั่นฟอร์มแกก็วิเวกสมกับชื่อแกจริงเอ็มมาวิเวกสิงคโปร์ยังมีรายชื่อแต่ที่หลุดไปเนี่ยคือพุทธวงศ์แสงวิไลนะครับกับไปเหตุบาปแล้วเนาะระดับทีมชาติลาวคือเราว่าแต่ทีมชาติลาวเนี่ยเราจะมองว่านักเตะไม่เท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วนักเตะคนนี้ฝีเท้าดีมากนะรุ่นเยาวชนลาวถือว่าน่าจับตามองนะหลายเกมก็เสมออินโดได้นะแบ็กซ้ายที่มีความหวังว่า จะมาเป็นตัวหลักให้กับ BG แต่กลับไม่มีรายชื่อซะอย่างนั้นอันนี้แฟน BG ก็บ่นนะพุทธวงศ์หายไปไหนเนี่ยให้โอกาสกันบ้างนะตัวหลักๆถ้าลงแล้วมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเอาตัวที่แตกต่างนะลงไปบ้างเนี่ยแฟน BG เขาบ่นกันนะบางคนลงนะโดอิโอเซนะญี่ปุ่นลงเกลือไหมครับนะฮะเนี่ยแฟนบอลไทยก็ตอบว่าพุทธวงศ์ถามซื้อผมมาทำไมครับเนี่ยแฟนบอลไทยก็ยังดราม่าจริงๆเขาก็อยากเห็นพุทธวงศ์ลงเหมือนกันในเมื่อวันนี้ลงไปแล้ว BG นะโอกาสยิง0ครั้งเปลี่ยนครับคนรอโอกาสอีกก็มีเพียบนะอย่างนาธานเจมส์เงี้ยอันนี้นี่โปรไฟล์ก็หรูกว่าพุทธวงศ์อีกนะฮะยังไม่ได้ลงเลยฮะมาจากลีกอังกฤษครับท่านเป็นตัวความหวังของทีมชาติครับนาธานเจมส์นะยังไม่ถูกส่งลง ฉะนั้นก็ไม่แปลกนะแฟนบอลลาวจะตั้งคำถามแล้วก็ดราม่ากันนี่ฮะสื่อลาวถามเลยฮะเป็นสำรองในลีกไทยโอกาสลงเล่นเกือบ 0% เป็นตัวจริงในลีกลาวโอกาสลงเล่น 100% นะเป็นคุณคุณจะเลือกใครลาวถามฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วแฟนบอลเขาก็โอเคนะเริ่มเข้าใจสัจธรรมมากขึ้นไม่ใช่ว่าเอะอะเรียกกลับบ้าน <laughs> เหมือนกับไทยไปเจลีกครับไม่ได้ลงหน่อยก็เรียกกลับบ้านอย่างนั้นนะเนี่ยหลายคนผมเห็นเขาคอมเมนต์ดีเขาก็บอกว่าเนี่ยคนนี้ฮะเลือกไทยนั่นแหละเพราะว่าลีกมันคนระดับชั้นกันนี่ฮะเลือกไทยก่อนเพราะไปหาประสบการณ์ลีกที่สูงกว่าเพื่อพัฒนาตัวเฮาเองและทีมชาติแล้วก็ถึงกลับมาเล่นลีกลาวก็ไม่สายเกินไปนี่ฮะลีกลาวเท่ากับ T3 อยู่ไทยคุณภาพต่างกันถ้าอยากให้ลีกพัฒนาต้องไปต่างประเทศก่อนนะถึงจะพัฒนานี่ผมสนับสนุนความเห็นเหล่านี้นะเป็นความคิดที่ดีบอได้ลงแต่ได้ประสบการณ์ซ้อมนะกับผู้เล่นสำรองที่มีคุณภาพก็ยังดีกว่าอ้าวยังไงสู้ต่อไปเพราะมันเร็วเกินไปไงก็เข้าใจบริบทเพราะว่าบางทีนักเตะเราไปโดนดองในเจลีกก็ฟอร์มหายไปหลายคนนะเอาตรงก็ฟอร์มหายเหมือนกันนะจาก top ไปนี่แบบว่ากลับมานี่แบกไม่ได้เหมือนเดิมก็มีเพียงแต่มองถึงโอกาสมากกว่าว่าเดี๋ยวถ้าฟอร์ม BG เป็นแบบนี้เปิดใจซะหน่อยนะฮะสำหรับทีมงานก็น่าจะมีโอกาสแหละสำหรับพุทธวงศ์นะก็รอเดี๋ยวมันจะมีบอลถ้วยอยู่ก็ไปพิสูจน์ตัวเองในนั้นถ้าพุทธวงศ์ดีขึ้นมาเนี่ยผมรับรองว่าเข้ามาอยู่ใน squad ทีมได้สบายนะครับเสร็จแล้วก็เป็นกำลังใจให้เหล่านักเตะอาเซียนทุกๆคนนะเมื่อคืนอินโดฉลองไปแล้วนักเตะลงตั้ง 4-5 คนเยอะมากสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ฉลองบ้างนะฉะนั้นสื่ออย่าฝ่าวตั้งคำถามนะสื่อเด้อใจเย็นซะก่อนอย่างยกตัวอย่างนักเตะหนึ่งคนที่ไปลีกต่างประเทศแล้วกลับมาสามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดแล้วตอนนี้ก็คือสุพนัทนะสุพนัทเหมือนตาของไทยนี่ไป OSL นี่เขาเรียกว่าโดนด่าทุกเกมอะลงก็โดนด่าไม่โดนลงก็โดนด่านะฮะไม่ลงเขาก็หาว่าไม่มีคุณภาพนะพอลงไปแล้วทำไม่ได้ก็โดนอีกทำไมโอกาสจ่อๆจบสกอร์ไม่ได้ทุกวันนี้กลับมาไทยเป็นไงฮะยกขึ้นหิ้งไปแล้วนะต่างชาติลง10คนต้องเหลือ1ตำแหน่งไว้ให้สุพนัทนะครับโคตรเด่นจริงนะล่าสุดนี่สื่อเหงียนนี่ตกใจแล้วนะครับเพราะว่าสุพนัทเหมือนตาจากการประเมินของทานเฟอร์ฮะค่าตัวแซงหน้าเหงียนซวนเซินอย่างไม่คาดคิดว่าอย่างนั้นเขามองว่าซวนเซินเก่งกว่าสุพนัทนะฮะนักเตะโอนสัญชาติของเวียดนามแต่ว่าเขาใช้คำว่าไม่คาดคิดเลยว่าจะแซงหน้าได้ตอนนี้ค่าตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.2 ล้านยูโรนะฮะเป็นนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงสุดณขณะนี้เมื่อเทียบกับซวนเซินนะฮะที่แพงที่สุดของเวียดนามสุพนัทมีค่าตัวสูงกว่า2เท่านะฮะซวนเซินมีค่าตัวอยู่ที่ 650,000 ยูโรเท่านั้นโชคร้ายมากที่ซวนเซินมีมูลค่าลดลงจากการบาดเจ็บจาก 700,000 ยูโรซวนเซินได้รับการจัดอันดับสูงกว่าสุพนัทด้วยเมื่อยิง 40 ประตูในปี 2024 แต่ว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ซวนเซินจะมีแนวโน้มกลับมาแล้วก็จะลุยในเอเชียนคัพกลับมาสวมเสื้อเวียดนามเขาจะกลับมาฟอร์มดีอีกครั้งนะและหวังว่าจะเพิ่มมูลค่าของเขาแซงหน้ากลับคืนสุพนัทด้วยนะฮะก็ต้องมองตามความเป็นจริงว่าระดับ top ใน ACL Elite นี่สมควรจะค่าตัวสูงกว่านะนั่นคือในเรื่องราวของผู้ที่ผ่านประสบการณ์การเป็นสำรองอะไรบ้างแต่กลับมาสำเร็จในประเทศและก็เป็นหน้าเป็นตาในระดับเอเชียตอนนี้สุพนัทเหมือนตานะฮะลาวดูไว้ก่อนพูดถึงฮีลิกแล้วก็ นึกถึงยะโฮนะยะโฮล่าสุดที่กลับบ้านไปก็ไปถล่มชาวบ้าน 8-0 นะJDT ไปถล่มคู่แข่งซะไม่มีชิ้นดีซาบาฮะโดน 8-0 นะยิงโหดเหมือนโกรธบุรีรัมย์ก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดในช้อปปี้คัพนะขู่ขวัญไว้ก่อนนะฮะแล้วก็แฟนบอลเขานี่สะใจมากนะเพราะว่าพวกมาเลพวกทีมต่างๆนี่ไปล้อยะโฮเยอะไงเก่งอะไรว่าสู้บุรีรัมย์ไม่ได้อะไรเงี้ยอับอายเก่งที่สุดในลีกทำได้แค่นี้อะไรเงี้ยนะก็เลยหุบปากซะเลยฮะพวกทีมต่างๆฮะซาบาก็โดนไปแล้ว 8-0 ไปงั้นกลายเป็นลีกบอสลีกกดขี่ไปแค่ทีมเดียวนะยิงทีละ 8-9-0 โหดจริงยะโฮนะเอามาปิดกันที่ข่าวสารสุดท้ายแล้วกันนะฮะกับเรื่องราวของโมฮันนัดอาลีฮะล่าสุดทำเรื่องสกปรกอีกแล้วนะฮะในการเล่นครับในลีกของ UAE ฮะโดน UAE ด่ากระจายฮะจังหวะนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ฮะกรรมการก็บอกให้โมฮันนัดอาลีอยู่ห่างๆผู้รักษาประตูนะฮะเป็นจังหวะบอลที่กรรมการปล่อยให้ผู้รักษาประตูนะเล่นนะก็บอกว่าถอยออกไปถอยออกไปผมถอยแล้วครับพอผู้รักษาประตูจับก็วิ่งเข้าไปเลยฮะวิ่งเข้าไปแล้วก็เตะครับประตูก็ประมาทด้วยนะไม่ยอมจับสักทีไม่รู้ว่าคิดอะไรฮะแต่โดนโมฮันนัดอาลีวิ่งเข้าเตะคามือเลยฮะฉากนี้โดนด่ากระจุยฮะบางคนบอกนิสัยเดิมเองกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ยหนุ่มน้อยเฮียยังไงก็ยังเฮียอยู่อย่างนั้น <laughs> บางคนก็เข้าข้างโมฮันนัดอาลีนะบอกว่าประตูถูกต้องแล้วนะประตูเล่นโกเล่นประมาทเองอะโมฮันนัดไม่สนใจฮะไม่มีน้ำใจนักกีฬาอยู่แล้วฮะคนนี้กวนบาทาชาวบ้านเข้าไปทั่วฮะไม่มีสำนึกครับโพสต์ก็ไม่ยอมโพสต์วิดีโอขอโทษชนาธิปกลัวอับอายประชาชนจะไปขอโทษหลังบ้านใครเขาจะรับฮะทำผิดก็ต้องกล้ารับสิฮะแฟนบอลคู่แข่งด่ากระจายฮะก็สมอยู่หรอกครับทีมเป็นพ่ายแพ้ในเกมนี้ไป 1-2 นะครับเป็นกงกรรมกงเกวียนบาปกรรมทำกับไทยนะฮะก็ต้องตกต่ำต่อไปนั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยโดยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า